มาถึงร้านหมอแล้วนะคะ แต่อากาศก็หนาวเนาะเก้าองศา เดี๋ยวโมนาจะพาเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวนะ โมนาจะอ้อนี่ประตู เวลาเปิดคือเก้าโมงยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเนาะ เดินไปซื้อขนมปังก่อน มีเสียงหวออีกแล้ว เสียงหวอรถรถพยาบาลนะคะ ไม่ชอบเลยเสียงเนี้ยน่ากลัวมาก ไม่อยากคิดถึงเฮ้ยมันน่ากลัวนะคะ เสียงอย่างเงี้ย ต่างประเทศนี่มันเป็นอะไรที่ฉุกเฉินมากถ้าเสียงแบบเนี้ยน่ากลัว เนาะเดี๋ยวโมนาพาเดินไปซื้อขนมปังนะคะ
อันนี้คือเมืองที่โมนาอยู่นะคะ จอดรถได้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอขอยิงสัญญาณปิดรถอีกทีหนึ่งอ่าปิด บางทีก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าลงจากรถเราได้ปิดไหมเดี๋ยวเราค่อยเดินมาเพราะว่า ร้านหมอเปิดเก้าโมงยี่สิบอันนี้เป็นเลมาทูสั้นซ้ายมือนะคะโมนาจะซื้อขนมปังเนาะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ
มาชมกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวโมนาจะพ่นยาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่ายาของต่างประเทศเป็นยังไงเนาะราคาก็อย่างที่โมนาบอกก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าบาท กล่องหนึ่งนะคะ มีร้อยกรัมเนาะสองร้อยโดสก็คือน่าจะสองร้อยหยดนะคะเนาะอันนี้ก็ดีนะคะ เขาจะมีบอกเป็นตัวอักษรเบลเนาะสำหรับร้านขายยาเขาก็จะมีอักษรเบลไว้ให้คนที่ตามนั้นเนาะอักษรเบล คนที่ตาบอดเขาสามารถคำแล้วก็หยิบยาให้เราถูกนะคะ ไม่ต้องกลัวเนาะที่นี่เขาก็จะมีเขียน เขียนชื่อเราทางโรงพยาบาลเขาก็จะสั่งมาในนามชื่อเรา พอเราเข้าไปในร้านยานะคะ พอเราเข้าไปในร้านยาเนาะเข้าไปเสร็จเราก็เอาบัตรบัตรบัตรหาหมอเราอะบัตรโรงพยาบาลอะบัตรประจำตัวของเรานะคะ มันก็จะขึ้นหมายเลขบัตรประชาชนของเรา เราก็เอาหมายเลขมาแล้วเราก็รอซื้อเนาะโมนาได้ลำดับที่สองของเมื่อเช้าที่โมนาไปไปรับยานะคะ พอนั้นเขาก็จะหยิบยามาให้เราแล้ว เขาก็หมอเขาก็จะอธิบายเขาจะมีตัวยามีหลอดข้างในเอ็กซ์ตร้าหมายถึงว่ามีไว้เป็นตัวอย่างอีกอันนึงไว้แนะนำให้คนป่วยได้รู้ว่าต้องใช้ยังไงอะไรยังไงนะคะ ในนี้เขาก็จะมีเขียนบอกเนาะ ว่าใช้ยังไงก็จะมีชื่อของโมนานะคะเนาะ มีชื่อของโมนามีลำดับ มีวันหมดอายุ อะไรต่างๆเขาก็จะมีให้เนาะ หมดปีสองห้านะคะ เขาก็จะมีเขียนบอกให้เลยเนาะอันนี้ก็คือตัวยา เดี๋ยวเราก็มาแกะดูข้างในกันอ๋ออันนี้บินโมนาเสียบไว้อยู่นี่ เก้าสิบสองจุดห้า ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบ บาท สี่ร้อยหกสิบ กว่าบาทเนาะ ก็มีใบยาแท้จริงลุงเขาจะให้อ่า ให้ให้อ่าเขาเรียกว่าอะไร พอวิดีโอหาแกนะแล้วแกจะสอนเนาะแต่โมนาดูตามภาพและโมนาก็และฟังจากที่ ร้านขายยาเขาอธิบายให้เราว่าเราจะต้องทำยังไง กดหนึ่งครั้งเนาะ แล้วก็สูดเข้าไปนะคะเนาะ ตามนี้เขาก็จะมีใบเบอร์ชัวยาเอามาให้เราอ่าน ถามว่าเก่งไหมภาษาเฮ้ไม่เก่งหรอกอันนี้เป็นภาษาเดนมาร์กนะคะแต่ก็ดูแค่ตามภาพเนาะเราก็ใช้ตามภาพนะคะ เนาะ ก็ตามนี้ อันนี้ก็เป็นบิน <coughs> หาหมอฟรีก็เป็น <coughs> หาหมอฟรีจริงแต่มันก็เป็นภาษีจากที่เรา จ่ายไปนะคะ ภาษีโมนาจ่ายก็ ทุกเดือนนะคะเดือนละ ก็ตามไปเนาะร้อยละสี่สิบ อันนี้ก็มีมุมฉีกนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาฉีกกันเลยเนาะ เอออ่าตอนแรกโมนาเตรียมกรรไกรมาแล้วนะ ไม่ต้องใช้กรรไกรนะ ก็เป็นตามนี้เลย นะ หมอเขาก็บอกว่า หมอที่ร้านนะคะเขาก็เนี่ยจะมีอยู่แล้วนะคะสองร้อยตรงนี้เนาะ กดไปทีหนึ่งทีหนึ่งอะไรเงี้ยว่าเหลือเท่าไหร่นับประมาณนี้มั้งเนาะ ตรงนี้เราก็ใส่ไปในปากเราแล้วเราก็กดกดตัวข้างบนนี่ลงมานะคะจึ๊กจึ๊กเนาะ แล้วเวลาทำความสะอาดก็ใช้ผ้าทำความสะอาดปกติผ้าธรรมดากระดาษทิชชู่ผ้าธรรมดา ผ้าที่สะอาดสามารถเช็ดได้นะคะ เราก็ใช้จนหมดเนาะ อันนี้ก็คือยาพ่นนะคะ เห็นไหมคะอย่างที่โมนาเคยบอกเนาะว่าของข้างนอกของข้างในไม่มีการไม่มีการก๊อปปี้หรือว่าเอาของที่หมดอายุมาให้เรา จากในซองเนี้ย กับข้างนอกซองโมนาตอนต่อไปนี้ทุกคนนะคะให้สังเกตเลยเนาะว่าวันเดือนปีการผลิต ของข้างในและของข้างนอกผลิตภัณฑ์อายุจะตรงกันไหม ทุกอย่างตรงกันหมดนะคะ ปีที่หมดเนาะแม้กระทั่งล็อตข้างล่างนี้ก็ยังเหมือนกันหมดทุกอันนะคะเหมือนกันหมดทุกตัวเลยเนาะ สุดยอด เหมือนกันหมดเลยค่ะ รับประกันได้เนาะ โอเคค่ะเราไปดูกันเลย สวัสดีค่ะป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะวันนี้ก็แซบไม่ได้เนาะแซบไม่ออกเนาะ ต้องอยู่บ้านกันไปวันนี้โมนาก็จะมาพ่นยานะคะก็คือ ยาตัวนี้ที่ โมนาไอและเจ็บคอโมนาไอมา สองสามสัปดาห์แล้ว ทำไมไม่ไปหาหมอโมนาที่นี่นะคะ ถ้าจะไปหาหมอมันต้องจองเวลาเนาะ โมนาก็จองเวลาแล้วแหละแต่โมนาจะได้อีกทีอันนี้เป็นสัปดาห์ที่สามสิบเก้านะคะ แต่โมนาจองสัปดาห์ที่แล้วก็โมนาจองที่สัปดาห์ที่สามสิบแปด แต่หมอหมอประจำตัวของโมนาน่ะ โมนาจะได้สัปดาห์ที่สี่สิบสองก็คือหลังจากนี้ไป สามถึงสี่สัปดาห์โมนาถึงจะได้ วันนัดหมอประจำตัวของโมนาที่โมนาเคยรักษากับแกเนาะ ก็จะได้ตามนั้นแต่ครั้เนี้ย <coughs> ขออภัยนะคะ มันมาฉุกเฉินเมื่อคืนนี้ คือโมนาไอมากไอติดต่อกันไอจนแบบ ตะเบงคอจน หนึ่งชั่วโมงเต็มๆจากขับรถมาจนถึงบ้าน ขับรถมาไม่กี่นาทีแต่มาถึงบ้านแล้วโมนามาไอต่อ ไอติดติดกันจนเป็นหนึ่งชั่วโมงจนลุงบอกไม่ไหวแล้ว ลุงเองลุงรู้สึกว่า ไม่โอเคเพราะว่าทุกวันโมนาไม่ไอเยอะเมื่อวานไอเยอะมาก ลุงเลยโทรหา เอ่อ เขาเรียกหมอเวรใช่ไหมคะหมอเวรเนาะพอโทรไปเขาก็ถามว่าจะให้รถมารับหรือว่าจะขับรถไปกันเองได้เพราะว่ามันแค่ไอนะคะ มันไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเนาะมันแค่ไอเขาถามว่าอยากจะไปโรงพยาบาลไหนเพราะว่า บ้านโมนาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลใหม่โรงพยาบาลใหม่ก็คือ สิบห้าอ่า สิบห้า ต้องคอยจิบน้ำชาเรื่อยๆโรงพยาบาลใหม่ก็คือสิบห้ากิโลถ้าไปโรงพยาบาลอ่ะ ที่ใกล้เมืองที่โมนาอยู่ก็คือสิบห้ากิโลเขาบอกว่าให้เลือกเอาไปโรงพยาบาลไหนก็ได้ <coughs> เขาก็จะมีแจ้งชื่อ หมายเลขบัตรประชาชนก็คือวันเดือนปีเกิดของโมนาแล้วก็จะมีรหัสอีกสี่ตัวอันนั้นคนเดนมาร์กทุกคนต้องมีนะคะ ก็คือเดนมาร์กทุกคน <coughs> บัตรประชาชนของเขาก็คือ บัตรประชาชนของเดนมาร์กก็คือวันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็สี่ตัวหลังก็จะเป็นรหัส <coughs> โอ๊ย แย่มาก รหัสประจำตัว โมนาจะพยายามพูดเบาๆเนาะ รหัสประจำตัว ของเราเอง พอเราไปถึงที่โรงพยาบาลปั๊บ ไม่ว่าจะโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่เราจะไประหว่างโรงพยาบาลที่ โรงพยาบาลด้านซ้ายหรือโรงพยาบาลด้านขวาโรงพยาบาลด้านซ้ายหรือโรงพยาบาลด้านขวานะคะ <coughs> เพราะว่าบ้านโมนาอยู่ตรงกลาง โมนาก็ไปพอไปถึงโรงพยาบาลก็สแกนบัตรเราแล้วเขาก็เข้าไปแล้วเขาก็สั่งยามาให้เราเนาะ โอเคค่ะไปพ่นกันเลยเนาะเดี๋ยวโมนาจะขอนอนสักพักนึง <coughs> ไม่ไหวแล้ว มีรูปอยู่ข้างๆนะคะเนาะพ่นเลยก็คือพ่นอย่างนี้เลยนะคะจับใส่ปากเราเนาะ <coughs> ฟังจากหมออีกทีนึง ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าเราต้องถอดตรงไหนอีก อืม เนาะมันเหมือนพ่นแล้ว ยามันอยู่ตรงนี้เราต้องสูดเข้าไป เรากดมาน่ะคือตัวยามันจะออก ตัวยามันจะเรากดลงครั้งแรกของโมนานะคะ เนาะ พอเรากดลงตัวยามันจะมาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องสูดเข้า ไม่ใช่กดลงเฉยๆเราต้องสูดเข้า อืมก็น่าสำลักแบบนี้ มันสูดเข้าอะค่ะ เห็นไหม เนี่ยเรากดไปอะตัวเลขมันก็จะลดลงนะคะจากสองร้อยมิลลิลิตรเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเนาะเราสามารถใช้ได้อีกนะคะ ตัวเลขจะลดลงไปลงไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวยามันก็จะลดลงเนาะ เดี๋ยวโมนาจะเช็ดทำความสะอาดนะคะแล้วโมนาจะเก็บเนาะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็ <coughs> เจ็บคอมาก โมนาขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนา เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแลรักษาตนเองนะคะอยู่ต่างแดนเนาะ ไปหาหมอก็ต้องจองวันถ้าไม่จองวันก็คือนอกจากกรณีฉุกเฉินที่เราไปพบหมอได้เลย แต่ลำดับการก็ทำตามที่น่าที่หมอเขาแนะนำมาเนาะโมนาไปตรวจอะไรบ้างเมื่อวานนี้โมนาก็มีตรวจ ตรวจตรวจเลือด เขาจะดูว่าเรามีไวรัสหรืออะไรที่เลือดหรือเปล่าเขาตรวจเลือดเลยนะคะเจาะที่ปลายนิ้วมือของโมนาเนาะ เจาะจึ๊กๆแล้วก็บีบแล้วก็เอาเลือดออกไปแล้วก็ไปตรวจ ไม่มีอะไร แล้วก็ตรวจตรวจความดัน ก็ใช้ ตัววัดความดันมาหนีบที่นิ้วเรา เนาะน่าจะใช่เนาะก็ตรวจแล้วไม่มีปัญหาแล้วก็ตรวจปอด <coughs> ตรวจปอดก็คือปอดเอ่อตรวจปอด ก็คือเหมือน เหมือนเอ่อ หลอดลมเราอ่ะมันตีบหน่อยๆอืมเขาก็คงจะใช่นะคะแล้วเขาก็ให้ตัวนี้มาขยายหลอดลมเราเนาะ โอเคค่ะวันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนาฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้คนไทยในต่างแดน <coughs> ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ไหวขอนอน ขอนอนบ๊ายบายค่ะ <coughs>